สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมบ่าวนิกศิรภพสมผลนะครับในโครงการวันมหกรรมอาชีพออนไลน์จังหวัดสกลนครประจำปี 2564 อีกเช่นเคยนะครับโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนครครับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมอยู่ที่หน้าปากซอยคำสะอาดซอย 5 นะครับถนนสกลนครนาแกมาตามหาร้านขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเอ้ยก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก็คือรถที่แบบรถขายก๋วยเตี๋ยวที่ตะเวนขายไปทั่วบ้านทั่วเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปถึงร้านเพราะว่ามีร้านมาขายถึงหน้าบ้านหน้าที่ทำงานหน้าถนนกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปตามหา ร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกสุดเด็ดของสกลนครของเรากันนะฮะอยู่ในซอยนี้แหละนะฮะคำสะอาดซอย 5 ตามมาฮะ เฮ้ยนี่เดินเข้ามาแป๊บเดียวเห็นแล้วนะฮะ กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะ อ้าวสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ร้านขายก๋วยเตี๋ยวอันนี้คือ
ฮะ ฮะขายก๋วยเตี๋ยว
พร้อมแล้วใช่ไหมครับเนี่ยกำลังจะออกไปขายพอดี
พร้อมแล้ว ครับผมพร้อม
อันแนะนำตัวก่อนคุณลุงชื่ออะไรฮะ
คือชื่อผมตัวจริงก็ชื่อนายสมพิษสมชัยผมมาเปลี่ยนเป็นท่านขุน
ท่านขุน
ครับผมก๋วยเตี๋ยว
เรียกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าผ่านไปเนี่ยเขาได้ยินเสียงเนี่ยเขาจะเรียกรถนี้ว่าอะไร
ฮะ ท่านขุนครับ
ท่านขุนท่านขุน
ครับครับ
หิวก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ใช่ครับ
เรียกจอดหน่อยเอ้ย
ถูกต้องแล้วครับ ครับผม
ท่านขุนมาแล้วนะฮะ
ฮะ ฮะท่านขุนมาแล้วครับ
ปกตินี่ก๋วยเตี๋ยวท่านขุนเนี่ยขายที่ไหนอะไรยังไงมาฮะ
ฮะ ต้องออก จากที่นี่นะออกจากบ้านแล้วก็ไปตลาด
ครับ
ตลาดก็ขายตลาดแล้วก็บขส
ครับ
บขสแล้วก็ ร้านอึ้งแล้วก็ธนาคารกรุงไทยกสิกรไทย
แสดงว่าทุกๆวันเนี่ยก็จะแบบขับไปจอดที่เดิม
ฮะ ฮะ วน ฮะ
วนๆๆอยู่นี่แหละ
วนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละครับ
แล้วก็มีลูกค้าประจำ
อ่า ใช่
วันวันหนึ่งขายดีไหมครับลุง
ก็ได้อยู่นะตกไปก็3,000 3,000ก่อนตอนยังไม่มีโควิดนะ
ครับ
5-6,000
โอ้โห วันหนึ่งขายได้ 5-6 พันเลย
ใช่ฮะถ้าก่อนยังไม่มีโควิด
ถ้า 5-6 พันนะ
ฮะ ปกตินะ
เดือนหนึ่งก็โอ้หลายหมื่นเหมือนกันนะ
เอาโอเคแต่ช่วงนี้ก็อยู่ได้แค่3,000
4-5 หมื่นเลยนะลุง อ๋อช่วงนี้ก็อยู่ได้ 3,000 เอาละ
อ่า ก็ลดลงมาเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็ดีกว่าไม่มีเลยสักบาทใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
หลายคนนี่คือแบบถ้าเกิดสมมติว่าเป็นพนักงานที่โดนเลิกจ้างรายได้หายหมดเลย
ใช่
แต่ลุงก็ยังโอเคแหละ ใช่ไหม
โอเคครับครับผม
ยังสู้กันต่อ
ครับ
แล้วขายเนี่ยคุณลุงขายคนเดียวเลยเหรอฮะ
ขายคนเดียวออกจากนี้ก็ไปขายคนเดียวเลยครับ
อ๋อแสดงว่าที่บ้านเนี่ยก็มีขายเหมือนกัน
ที่บ้าน มีขายเหมือนกันให้แฟนขายอยู่ที่บ้านนะเนี่ยแฟนขายอยู่ที่บ้าน
อ๋อแฟนใช่ไหมแฟนยังไม่ใช่เมียใช่ไหมจุง
ฮะแฟน ไม่ใช่เมียนะยังไม่ได้แต่งเลยยังเป็นแฟนกันอยู่นะ
<laughs> อ๋อยังเป็นแฟนกันอยู่เพิ่งจีบกันผู้บ่าวผู้สาวโอ้ยเนาะ
นะฮะโอเคนะ โอ้ยแน่นอนครับ
นะฮะ
อันนี้ขายอยู่ที่บ้าน
แล้วนี่ ดูจากสภาพแล้วแสดงว่า
ฮะ
ขายแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมฮะ
10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อเป็น10 กว่าปีแล้ว
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกๆในสกลนครเลยดีกว่าที่แบบ
ฮะก็ว่างั้นแหละ
มีขายก๋วยเตี๋ยวรถอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ท่านขุนนี่แหละ
ใช่ถูกต้องเลยครับ
เด็กๆลูกๆหลานๆรู้จักกันหมด
ฮะ ฮะรู้จักกันหมด
นะฮะ ขายยังไงครับถ้วยเท่าไหร่
ถ้วยละ35 40ครับพิเศษ40ครับ
พิเศษ 40แค่นั้นเลย
ครับ ครับผม
โอ้ ราคาใช้ได้ครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ ราคาก็ยุติธรรมดี ฮะ
เดี๋ยวเราลองไปตามดูบรรยากาศว่าคุณลุงขายในแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมไปครับ
โอเคครับ
สอนไปด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ
I wanna dance with you tonight.
ก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะก๋วยเตี๋ย
ก๋วยเตี๋ยวท่านขุนครับ
วท่านขุนครับผม
โอเคก๋วยเตี๋ยวว่าไงครับหนุ่มก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ
ครับผม
เอาเส้นอะไรครับ
โอ้ย
เส้นอะไร
ได้หมดครับผม
เอาได้หมดเหรอครับ
มาบ่เนี่ย
อยู่อย่าพูดดิ
โอ้โห ยังไม่ทันจอดเลยครับคุณผู้ชม
โอ้ยังไม่ได้พูดดิพูดทำไม
มีคนมาซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วนะฮะ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับที่ก๋วยเตี๋ยวท่านขุนมาจอดขายบริเวณด้านหน้าตลาดตอการค้า
จุดขายของ พูดทำไม เอาชามหนึ่งใช่ไหม
ในเขตเทศบาลนครสกลนครนะฮะ
โอเคนะ
นี่ครับซึ่งจุดหนึ่งที่คุณลุงมาจอดขายเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเวลาแม่ค้าเห็นรถคุณลุงก็จะคุ้นเคยกันแล้วก็มาซื้อของกันอย่างนี้นะฮะ
อืม
อย่างพี่เนี้ยพี่ก็ทำงานอยู่ในตลาดนะครับ
ครับผมขายของครับ
อ๋อขายของในตลาด
ครับผม
มาซื้อบ่อยไหมครับพี่
โอ้กินบ่อยครับ
ทุกวันเลยไหมพี่
เกือบทุกวันครับผม
มันอร่อยอะพี่
ครับผมอร่อยครับ
<laughs>
โอเคครับ
อร่อยครับผม
อ๋อไม่ต้องไปซื้อกันที่ไหนไกลด้วยใช่ไหมฮะ
โอเคครับปรุงเสร็จครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
อ๋อมีเครื่องปรุงพร้อมนะฮะ
เพียบครับครับเพียบครับโอเคครับ
วันหนึ่งขายประมาณกี่ชามครับคุณลุง
ตกไปเกือบ70 80 ชามฮะ
โอ้
ประมาณนี้แหละครับช่วงนี้นะ
ครับช่วงนี้แต่ถ้าเกิดช่วงปกติก็น่าจะเป็นร้อยเลยเนาะ
ห้าม นะ โอ้ธรรมดา อย่าเพิ่งสั่นทีลูกค้าสั่นทำไมสั่นสู้เหรอ
<laughs> โอ้โหเครื่องปรุงมีพร้อมนะครับ
โอเคนะ ครบทุกอย่างครับ
ถ้วยจานชามช้อน แล้วก็แบบเป็นแบบใช้แล้วทิ้งเนาะ
ใช่นี่ครับตะเกียบอยู่นะครับ
กินเสร็จทิ้งได้เลย นะฮะ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
โอ้ นี่ก็ขายเรื่อยๆเลย
ครับขายเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวจะ ไปจุดนู้น นะโอเคนะ
ครับผม
เอาขึ้นมาขึ้นรถ จะไปอีกจุดหนึ่ง นะ
ไกลไหมพี่เอ้ยไกลไหมครับลุง
ไม่ไกลนี่หัวมุมนี่หัวมุมนี่
หัวมุมหัวมุมหัวมุม
หัวมุม หน้าโรงแรมเนี่ย เจอแล้วครับก๋วยเตี๋ยวท่านขุนครับมาแล้วครับ ฮะ มันต้องมีสัญญาณนะครับ
เฮ้ยมีต้องเรียกลูกค้าต้องเรียกลูกค้า มาซื้อก็ได้เลยครับนี่แหละครับคุณผู้ชมก๊วยเตี๋ยวท่านขุนนะครับใส่ซาเล้งพ่วงข้างอย่างนี้ตระเวนขายทั่วเมืองสกลนครมามากกว่า10
ไม่ออม ออม
ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ออม
เอาเป็นว่าวันนี้บ่าวนิกนะครับศิรภพสมผลแล้วก็รายการโครงการวันมหกรรมอาชีพออนไลน์จังหวัดสกลนครประจำปี
แม่เรียกไม่ได้เรื่องเลยมาหนูมา
2564 ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนจะประกอบอาชีพอะไรจะทำอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองหมดขอแค่เราต้องสู้นะครับช่วงวิกฤตอย่างนี้ต้องทำมาหากินอยู่เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ
ไม่อยากหลับหนุนเดียวเลย
EP หน้าเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหน
ไม่ช่วยกันทำงานเลย
แล้วคอยติดตามชมในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน
ฮะฮะ ครับผม
ลาไปก่อนนะครับคุณลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ